มากินเสาวรสกันค่ะเพื่อนๆ ลูกเล็กๆอย่างนี้ก็ มีเนื้อ มีเนื้อในอยู่นะคะ นี่ลูกนี้ลูกเล็กมาก ตอนแรกคิดว่า จะ ไม่มีเนื้อ แต่มีนะเนี่ย แล้วจะบอกว่ามันหวานมากเลยนะ ขอบอก เดี๋ยวลองลองดู หวานจริงหรือเปล่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยติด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  อืม หวานนะนี่หวานมาก ลูกเล็ก หวาน ลูกนี้จะเขียว อย่างนี้จะ น่าจะเปรี้ยว แต่วิตามินจะสูงมาก วิตามินซีจะสูงมาก สูง กว่าผลไม้ทั่วไปหลายๆเท่าอยู่ มาดูกัน โอ้ย น้ำออกมาเลย โอ้ น้ำออกมาเลย นี่ไง เนื้อในเขา แต่ท่าทางจะเปรี้ยว อุ้ย ลูกหมาหล่นไปเลย อ่ะ ลองกันดู เปรี้ยวจริงไหม อืม เปรี้ยวแต่หอมอร่อย ซีกหนึ่งจบไปละ ซีกหนึ่ง เนี่ย โอ้โห น้ำหยดหก บางคนเขาชอบใส่พริกเกลือใส่น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ชอบมากินอย่างเงี้ย มันคืออร่อย ว้าว คือดีมาก อืม เหลือลูกนี้นะ ลูกนี้เป็นรสชาติยังไง สามลูก ใช้ช้อนเลย เจาะ กว่าจะได้กินต้องรอเขาหล่นลงมานะคะ เพราะว่าต้น ต้นในบ้านมันสูงมาก มันอยู่กับต้นแคนา ต้นมันสูงมาก นี่ไง นี่จะ นี่จะหวานแหละ ลักษณะอย่างนี้ ถ้าเหี่ยวเหี่ยวอย่างนี้หวาน เหี่ยวเหี่ยวไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ เหี่ยวเหี่ยวก็มีดี เหี่ยวยิ่งเหี่ยวยิ่งหวานเนี่ย โอ้ เน้นๆเลยค่ะ อืม กินจ้า อืม ว้าว หวาน เปรี้ยว สุดยอด เขาบอกว่าสุดยอด อืม จะเล็มให้หมด เพราะว่าหมด หมดฤดูละ เปรี้ยวหวานจุดๆ